ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะลั่นเกียร์มากๆ คือมันมีอยู่ สามพัน กว่ารูบี้เนี่ยอยากจะยัดจริงๆ แต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยโอ้โหคือตอนนี้ผมต้องนั่งทับมือของผมแล้วก็ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น แอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง สาม เท่ากันเลย แพ็ค เอ็ม วี ไอ พี แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า หก ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับ สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny อยู่เกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้ เรามาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี เวลน้อยของผมอีกแล้วกับซีรีส์ดองรูบี้กันอีกเช่นเคย ซึ่งสัปดาห์นี้ของเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปจบกันที่ลีกอะไร เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยละกัน ซึ่งตอนที่ผมเข้าเกมมาเนี่ยก็มีการแจกตั๋วกาชาพิเศษด้วยก็เป็นตั๋วตรงนี้เลยจะเป็นอีเวนต์ login สุดเซอร์ไพรส์เองโอ้โหคือแจกมาส่งวันแล้วสำหรับตั๋วกาชาตรงนี้ ใครที่ยังไม่ได้เปิดตามล่าเรนเจอร์หรือว่าใครที่งบหมดเนี่ยก็สามารถเอาตั๋วตรงนี้ไปเปิดตามล่าเรนเจอร์กันได้เลย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเอาตั๋วกาชาตรงนี้ไปเปิดคือได้เรนเจอร์ดีๆกันเยอะมากๆ ก็ดีใจด้วยละกันสำหรับคนที่เปิดได้สำหรับคนที่ยังเปิดไม่ได้ แล้วก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเปิดดีหรือเปล่าสำหรับเรนเจอร์ในเดือนนี้ ผมแนะนำว่าถ้าใครที่พอมีงบเนี่ยก็ไปจัดกันได้เลย เพราะว่าเรนเจอร์ในเดือนนี้มันมีสิทธิ์ที่มันจะเก่งในอนาคตได้เหมือนกัน ผมก็อยากจะแนะนำว่าให้เปิดไว้ ส่วนเรนเจอร์คู่รองเนี่ยอย่างเช่นแบบ สำหรับเรนเจอร์ฝั่งขวามือเนี่ยผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเขาจะทำตัวออกมาได้แบบสุดติ่งมากๆ คือแบบทำหน้าตาออกมาได้เหมือนพี่หน่วงมากๆ โอ้โหผมให้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมือนพี่หน่วงมากๆ คือผมมองมุมไหนก็พี่หน่วงอ่ะ คือแบบในหัวผมตอนนี้คือรายการโหนกระสวยคือเด้งขึ้นมาเลยอ่ะ โอ้โห คือที่สุดอะสำหรับ Ranger ตัวนี้และที่สำคัญเลยสำหรับอีกตัวหนึ่งก็คือแซลลี่พาเฟ่เนี่ยตัวนี้ผมเปิดได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวเลย เดี๋ยวก็ค่อยมารีวิวกันที่คลิปถัดไปแล้วกันว่า Ranger ตัวนี้จะเป็นยังไงกันแน่อ่ะเดี๋ยวเรารับตั๋วกาชากันหน่อยละกันสำหรับตั๋วกาชาแจกฟรีในวันนี้จะได้อะไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องแซลลี่กันหน่อยละกัน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ได้กล่องสีม่วงกันแล้วแหละ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยยังไม่ได้กล่องสีม่วงเลย ก็ยังเป็นกล่องสีเหลืองอยู่ แล้วก็ของรางวัลก็ โอ้โห คือไม่อยากจะพูดเลยอะอะเรามารับรางวัลตรงนี้หน่อยละกัน ซึ่งตั๋วกาชาเราได้มาทั้งหมด สิบ ใบเลยถือว่าคุ้มมากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่โหมด พี วี พี กันหน่อยละกันว่าสุดสัปดาห์นี้ของเราจะไปจบกันที่อันดับไหนกัน และที่สำคัญเลยคือผมอยากจะเปิดเกียร์มากๆ คือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยลังเลอยู่ว่าจะเปิดกาชาเกียร์ดีหรือเปล่า คือนั่งคิดนอนคิดยืนคิดยังไงก็แบบคิดหนักมากๆว่าจะเปิดดีไหมเพราะ rate การออกของตู้กาชาเนี่ยมันย่ำแย่จริงๆคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้เกลือแล้วกัน ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนดวงดี โอ้โห คือเหลือจะเชื่อจริงๆรอบนี้คือออกยากมากๆอ่าสุดสัปดาห์นี้เราจบกันที่ลีกทองสอง เพราะว่าผมแทบไม่ได้แตะ พี พี เลยก็ถือว่าโอเคมากๆเหมือนกันสำหรับลีกนี้เอาล่ะตอนนี้รูบี้ของเราอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบห้า โอ้โห เกือบเป็นเลขแบบ เกือบเป็นเลขตองแล้วไหมตองสาม สี่ตัว ตอนนี้ได้แค่ตองสาม สามตัว อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันหน่อยละกันสำหรับ ไอ ดี นี้ผมก็ยังอยากจะได้เจ้าตัวของโคนี่เหมือนกัน ตอนนี้งบของเราอยู่ที่ สามสิบสาม ใบก็คือในงบตั๋ว สามสิบสาม ใบเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้เจ้าตัวของ เค เอส เอ็ม หรือว่าเจ้าตัวของพี่หน่วงเหมือนกันมาเรามาลุ้นกันหน่อยดีกว่าว่าเราจะได้พี่หน่วงหรือเปล่าสำหรับ ไอ ดี เวลน้อยแบบนี้มาผมขอพี่หน่วงจบเลยคือตัวที่ผมต้องการเนี่ยไม่ใช่ตัวโคนี่อยู่แล้ว เพราะ ไอ ดี นี้เราอยากจะได้พี่หน่วงเอามารีวิวนั่นเอง มาหน่อยพี่หน่วง จัดมาหน่อยผมต้องการออกรายการหวนกระสวย โอ้โหเรียบร้อยเลย มาตัวแรกมาก็เป็นบราวน์อันนี้เลยอะตัวนี้ผมยัดเอาไปในรายการโหนกระสวยเลยแหละ ถ้าเป็นช่วงบ่ายโมงอะโอ้โห ตัวที่สองมาก็ได้เป็นแซลลี่แล้วอ่ะไม่ใช่แซลลี่ได้เป็นเมอร์รี่มาหน่อย โอ้โห เด็กประถมไม่เอาได้ไหม ขอร้องละ จี เอ็ม ขอหน่อยพี่หน่วงอ่ะ โอ้โห ไม่ใช่พี่หน่วง อะไรเนี่ย ตีมกีกมาอีกแล้ว มาสิบตัวสุดท้าย ขอพี่หน่วงได้ไหม ขอพี่หน่วงแบบเบิ่มเบิ่มอะ มาหน่อย โอ้โห ไม่ใช่พี่หน่วงอะไรเนี่ย ซาเชนมูน เอาอยู่ในยุคกลางซะแล้ว มาหน่อย โอ้โห ได้เป็นแซลลี่เห็ดพีชอ่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราเปิดกาชาไปเนี่ย ก็ยังไม่เห็นวี่แววของเรนเจอร์ตัวใหม่เลย ใครที่เปิดได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้ละกัน ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะลั่นเกียร์มากๆ คือมันมีอยู่ สามพัน กว่ารูบี้เนี่ย อยากจะยัดจริงๆ แต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ย โอ้โห คือตอนนี้ผมต้องนั่งทับมือของผม แล้วก็หาอิฐหาอะไรมาทับมือไว้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยผมลั่นแน่นอนนะ ยังไงผมก็ลั่น เพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันดีที่สุดในเกมแล้ว และผมยกให้เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยเป็น number one number ตึงของเกม LINE Rangers เลย ไม่มีเกียร์ชิ้นไหนเอาเกียร์ชิ้นนี้ลงจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยเกียร์อะไรก็ช่างไม่มีเกียร์ไหนทัดเทียมกับดาบราชาจระเข้เลยผมเนี่ยอยากจะได้มากๆไอดีหลักของผมก็ตามล่าอยู่เหมือนกันแต่ว่าประเด็นคือผมเปิดไม่ได้เลยคือมีหลายๆคนคอมเมนต์มาคือเปิดได้กันเยอะมากๆแต่ส่วนตัวผมไม่เคยเปิดได้เลยในในงบประหยัดเนี่ยและที่สำคัญเลยมีคนดูแบบบางคนเนี่ยถึงขั้นแบบโอ้โห แชร์มาในเพจก็มีเหมือนกันแบบเกียร์ชิ้นนี้ดีไหมครับผมเปิดได้เกียร์หกดาวล้วนเลยพี่โอ้โหผมนี่แบบหกดาวอะไรหกดาวมันต่อกันสามดาวแล้วเป็นดาบราชาเหรอโอ้โหผมนี่แบบเคืองเลยแหละแต่ว่ายังไงเดือนนี้ผมก็ต้องเปิดให้ได้อะเอาเป็นว่าเราไปตี พี วี พี กันหน่อยละกันตี พี วี พี สักเกมสองเกมนี่ตั้งรับของเราก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันมาดูกันที่เกมแรกละกันว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าสำหรับเกมแรกที่เราเจอเราเจอกินโทคิด้วยแต่ว่ากินโทคิเนี่ยไม่น่าจะสู้ทีมผมได้ไหมอันนี้ก็ต้องมาดูกันที่รูปเกมละกันมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงรอบนี้เราจะโฟกัสทีมหลักของเราละกันมาเราจะซูมให้ดูกันเลยว่าเป็นยังไง นี่ damage บาวร็อกเปี้ยงเดียวคือไปเกิดเลยอะเรามาดูกันว่าเจม่วงลูกรักของเราเนี่ยยังใช้งานดีอยู่หรือเปล่าจะเสกกินโทคิได้ไหม อ่าจังหวะนี้แหละลูกรักตัวใหม่ของผมเคาะป้อมไปแล้วหนึ่งที buff หน่อย buff หน่อยลูกพ่อ buff หน่อยโอ้โหเขาใช้ item น้ำแข็งมาแบบนี้ buff หน่อยเอาหน่อย item โอ้โหกะว่าจะไม่ใช้ item แล้วเจอหมากลุกซะงั้นเรียบร้อยเป็นไงล่ะหมากลงก็หมากลุกเถอะผมไม่สนแล้วตอนนี้คือผมเคกป้อมเรียบร้อยมา มาดูกันที่เกมถัดไปแล้วกันเกมนี้จะเคกป้อมได้หรือเปล่าโอ้โห อะไรเนี่ยคือตัวมีตั้งเยอะไปดันไปปั้นเจ้าตัวปั่นจักรยานผมว่ามันเก่งแหละแต่ว่า ส่วนตัวผมนะผมว่าผมมองโบตัวนี้เลยคือมันเก่งแหละแต่มันไม่มี combo อะถึงแม้ว่ามันจะเก่งมากๆก็ตามแต่ตัวไหนที่มันไม่มี combo เนี่ยมันมักจะใช้งานได้แบบไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพละกันอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อรถสปอร์ตคันนึงอะแต่เราไม่ซื้อกุญแจอะประมาณนั้นเลยคือเราได้แค่รถสปอร์ตแต่เราไม่มีปัญญาขับอะประมาณนั้นแหละคือหือไม่อยากจะสู้เลยทีมนี้แต่ว่ามันตั้งทีมขนาดนี้แล้วอะจัดหน่อยไหมมา มีตัวโปรไฟล์ของผมด้วยตัวอดัมอะมาหน่อยเกมนี้จะสู้ได้หรือเปล่าคนปั่นจักรยานแบบนี้เจอบาวล็อกพี่หน่อยไหมน้องมา มาดูกันว่าทีมอากาศของเราเนี่ยจะสามารถจบป้อมทีมนักปั่นแบบนี้ได้หรือเปล่านี่ไงเอเลนของผมเจอยกลอยไปแล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้เลยว่าตัวที่มันถึงแม้ว่ามันจะเก่งมากๆก็ตามเนี่ยแต่ว่าถ้ามันไม่มี combo เนี่ยยังไงเราก็สู้ได้แบบ easy อยู่แล้วเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยว่าโดน skill ก็ง่ายโดนอะไรแบบโอ้โหสกิดทีนึงก็ไปเกิดหมดแล้วอะจักรยานทีมฝ่ายตรงข้ามอ่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยไม่เห็นร่องรอยหรือว่าเขาลอยของเจ้าตัวจักรยานเลยอะเจอเจม่วงทีนึงก็ไปเกิดหมดแล้วเรียบร้อยไหมเกมนี้มาหน่อยตัวบิน ลูกพ่อเคาะหน่อยเคกหน่อย buff หน่อยก็ดีนะ buff หน่อยอะสักสองทีเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเอาละถือว่าหวานเจี๊ยบมากเกมนี้เนี่ยผมว่า easy จี จี เลยแหละมา เอาล่ะเราตี พี วี พี กันสักประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวเราไปส่องเกียร์กันหน่อยว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยใส่เกียร์ยังไงโอ้โหไม่แปลกเลยที่ทีมเขาจะเปราะบางอะเจอบาวล็อกผมทีนึงก็ไปเกิดแล้วทีมนี้ทีมแรกที่เราตีเรามาดูเกียร์เขาหน่อยละกันอันนี้น่าจะเพิ่งสมัครมาไหมเกียร์ก็ไม่น่าจะสุดสักเท่าไหร่อะเราไปตีกิวกันหน่อยละกันช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ตีกิวกันเลยโอ้โหไม่ได้ตีด้วยอะก็ช่วงที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นช่วงดึกๆเลยเอาง่ายๆคือเป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยกำลังนอนเกาไข่อยู่แหละแต่ผมเนี่ยยังไม่นอนเลยอะคุณดู เอาละเราตีกันประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราไปหาโหมดอื่นๆเล่นกันหน่อยก็มาดูกันที่ด่านวิ่งกันหน่อยละกันซึ่ง ไอ ดี นี้ยังไม่ได้วิ่งถ้าจำไม่ผิดโอ้โหวิ่งไปแล้วอ่านึกว่ายังไม่ได้วิ่งอ่ะสำหรับเกียร์วิ่งในรอบนี้หลายๆคนก็เล็งอยู่เหมือนกันว่าจะวิ่งดีหรือเปล่าเราไปดูคะแนน top ร้อยกันหน่อยละกันว่าตอนนี้คะแนน top ร้อยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับอันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นทีมของคุณเบลเบลล่าเนี่ยก็ปาไปแล้วสี่สิบเจ็ดล้านถือว่าเยอะมากๆโอ้โหคุณเบลล่านี่น่าจะกินขาดแล้วแหละส่วนคะแนน top ร้อยเนี่ยจะเป็นยังไงเรามาดูกันที่อันดับที่หนึ่งร้อยกันหน่อยละกันว่าคะแนนหนึ่งร้อยเนี่ยเท่าไหร่ ก็อยู่ที่ประมาณสิบล้านซึ่งในรอบนี้ถามว่าจะมีคนวิ่งเยอะไหมผมว่าขั้นต่ำอ่ะน่าจะไปจบที่หกสิบล้านสำหรับคะแนน top ร้อยนะส่วนคะแนน top หนึ่งเนี่ยผมว่าไม่เกินแปดสิบล้านแหละเพราะว่าในรอบนี้เนี่ยถ้าเอาตรงๆนะสำหรับผมมาผมว่าวิ่งไม่คุ้มแหละเนื่องจากว่าเกียร์ในรอบนี้มันเป็นเกียร์ที่มันเป็นยังไงอ่ะมันไม่มีค่าโจมตี skill โดนแน่นอนและอีกอย่างคือมันเป็นเกียร์วิ่งยุคเก่าแล้วค่ามันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อ่ะอย่างเช่นชิ้นแรกเนี่ยพอถุยๆไถๆได้อยู่อย่างเช่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยก็จะให้ค่าพลังโจมตีรวมต้าน skill แล้วก็ลดระยะการสร้าง ranger ใหม่และ option ของเราเนี่ยก็สามารถไปเลือกได้เลยว่าจะใส่เป็นต้าน skill อีกไหมหรือว่าจะเลือกเป็นลดระยะการสร้าง ranger ใหม่อีกจุดหนึ่งก็ได้เหมือนกันส่วน skill พัทเนี่ยก็ที่เขาให้มาจะเป็นเพิ่มอัตราแม่นยำของทักษะถามว่ามันจะเป็นไหมผมว่ายุคสมัยนี้แล้วอะยังไงเกียร์ช่วงหน้าก็ต้องโดนแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เกียร์ที่ทำมาแบบนี้ส่วนใหญ่จะเอาไปใส่ให้กับสายพลังที่ไม่มี damage มากกว่าแล้วก็ไม่มี skill ป่วน ก็ประมาณนี้ละกันผมว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ใครที่อยากได้ก็ไปวิ่งตามล่ากันได้ซึ่งชิ้นนี้ก็ ผมไม่ค่อยเชียร์อะใครที่อยากจะวิ่งเนี่ยผมแนะนำเป็นเกียร์ช่องกลางมากกว่าอ่ะอีกชิ้นหนึ่งเป็นค้อนของเล่นของตัวตลกชิ้นนี้ก็คล้ายๆกันเลยแต่ว่าชิ้นนี้น่าจะอ่อนกว่าเกียร์ตะกี้อีกเนื่องจากว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยให้ค่าพลังโจมตีรวมความเร็วในการโจมตีแล้วก็ลดระยะการสร้าง ranger ใหม่ซึ่ง option เสริมเนี่ยก็สามารถไปเลือกกันได้ว่าจะเอา option อะไรแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยอ่อนกว่าเกียร์สเก็ตบอร์ดอีกเนื่องจากว่าไม่มีค่าต้าน skill นั่นเองซึ่งค่าความเร็วการโจมตีเนี่ยถามว่ามันจำเป็นไหมผมว่าไม่จำเป็นเลยคือ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้อะถ้าเป็นไปได้คือไม่ต้องใช้เลยดีกว่าสำหรับค่าเกียร์ชิ้นนี้ ซึ่งคะแนน top ร้อยในรอบนี้เนี่ยน่าวิ่งมากๆ ใครที่ไม่เคยวิ่งเลย แล้วก็อยากจะได้เกียร์วิ่งสักชิ้นหนึ่งเนี่ยรอบนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย และถามว่ามันจะเป็นไหมผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นแหละที่เราจะต้องเสียขนนกประมาณ หนึ่งแสนถึง ห้าแสนเนี่ยเพื่อไปแลกกับเกียร์ไก่ๆชิ้นหนึ่งเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ ถ้าอยากจะได้จริงๆเนี่ยผมแนะนำตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมไปแนะนำแพ็กเกจดีกว่า ซึ่งในเดือนนี้เขามาขายแพ็กเกจกันเยอะมากๆ และแพ็กเกจที่ผมแนะนำในเดือนนี้จะมีอยู่สองแพ็กเกจด้วยกัน คือแพ็กเกจแรกเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจเลือกรับอุปกรณ์แบบพิเศษ แพ็กเกจนี้ดียังไง คือแพ็กเกจนี้เราไม่ต้องไปลุ้นอันดับ แล้วก็เราไม่ต้องไปแข่งขันด้วย คือกดไปและจิ้มเลย แนะนำว่าเอาแพ็คนี้ดีกว่า และเกียร์ไหนบ้างที่คุ้มๆเนี่ยผมแนะนำเป็นคันธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์เลยชิ้นนี้เนี่ยใช้ได้แบบระยะยาวเลยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะจัดอีกในเดือนนี้น่าจะเอาเป็นแพ็กเกจนี้แหละ แล้วก็น่าจะเอาเป็นเกียร์ธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์อีกชิ้นหนึ่งและถามว่าถ้าคนที่มีเกียร์โดนแน่นอนเยอะแล้ว แล้วก็มีธนูแล้วเอาไหนดีก็แนะนำเป็นที่ประดับต้นไม้คริสต์มาสดีกว่า เนื่องจากว่าเกียร์พวกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีการันตีมาให้เปิด แล้วก็รอบนี้มันดันมาขายเกียร์แบบจิ้มด้วย ผมว่ามันคุ้มมากๆเลย และที่สำคัญเลยเนี่ยที่ประดับต้นไม้ของคริสต์มาสเนี่ยมันใช้ได้แบบระยะยาวอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นบน top ตำนานเขาใช้กันเยอะมากๆสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ แล้วก็เกียร์ชิ้นนี้ด้วยนั่นเอง แนะนำเลยใครที่อยากจัดเนี่ยก็ไปจัดกันได้ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ และแพ็กเกจต่อมาเป็นแพ็กเกจสุ่มอุปกรณ์แบบพิเศษนั่นเอง ซึ่งแพ็คนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ซึ่งแพ็คนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็จะมีด้วยกันก็มีเยอะมากๆอ่ะในนี้ถ้าให้ผมตีว่าเกียร์ชิ้นไหนเกลือเนี่ยก็จะมีไม้ตีขนไก่ปีใหม่ที่เกลือชิ้นหนึ่งแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นอาเกียร์ดังโงะละกัน ซึ่งสองชิ้นนี้ไม่ค่อยนิยม แล้วก็ไม่ค่อยมีคนใช้กัน เนื่องจากว่ามันค่ามันไม่ค่อยโอเค อย่างเช่นดังโงะเนี่ยก็ไม่มีหลบ skill ให้ ไม่มีต้าน skill ให้ เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมที่จะนำมาเล่น แต่ว่าสามารถทำเป็นลดแร่สองจุดได้ ก็ถือว่ามีจุดที่ขายได้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมคิดว่าในนี้เนี่ย rate การออกเนี่ยน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่การันตีเกียร์ดีๆเลย อย่างเช่นอาชิ้นแรกถ้าได้เป็นโล่จันทราเนี่ยใส่ให้สายไหวพริบเนี่ยถือว่าเก่งมากเลย แล้วก็สามารถใส่ให้กับตัวที่เป็นเปราะบางอย่างเช่นตัวเบาล็อกพวกนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถเลือก option เป็นลดแร่อีกจุดหนึ่งก็ได้ ผมว่าอันเนี้ยคุ้มมากๆ ต่อมาก็เป็นล่ม อันนี้ก็ดีเหมือนกันใส่กับสายไหวพริบ หรือจะเอาไปใส่กับตัวบินก็ได้ เพราะว่าค่าชิ้นนี้มันเป็นพลังโจมตีรวม และแถมยังมีต้าน skill ให้อีก ผมก็เลยมองว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยคุ้มมากๆเลย ต่อมาเป็นสร้อยโอบ อันนี้คือไม่พูดถึงไม่ได้แล้ว เกียร์ชิ้นนี้คือใส่ให้ไหวพริบคือยืนได้ทั้งวันน่ะ และ damage ก็แม่นด้วย และสามารถทำลดแร่สามจุดได้ด้วย โอ้โห คือคุ้มมาก ชิ้นนี้คือตอบโจทย์เลยแหละ ส่วนชิ้นต่อมาเป็นเกียร์ดูแน่นอนยังไงอันนี้ก็ดีอยู่แล้ว แต่ติดปัญหาอย่างเดียวคือ เกียร์ชิ้นนี้ไม่มีลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่ให้ก็ไปหา option เพิ่มเติมแล้วกันอ่ะส่วนชิ้นต่อมาเป็นหน้ากากปีใหม่อันนี้ผมก็ต้องการเหมือนกันเพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ใช้กันเยอะมากๆ แล้วบน top ตำนานก็ยังใช้กันอยู่สำหรับเกียร์ชิ้นนี้ ส่วนเกียร์ชิ้นต่อมาเป็นหวีสับอันนี้ผมมีเยอะแล้ว แล้วก็ผมแนะนำเหมือนกัน เพราะว่าผม ก็ใช้แล้วก็เล่นได้ดีมากๆ เนื่องจากว่าให้ค่าต้าน skill มา แล้วก็สามารถเลือก option เป็นลดแร่ได้อีกจุดหนึ่งก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ใครที่พอมีเกียร์เนี่ยผมเชียร์เกียร์ชิ้นนี้เลยอ่ะก็ถ้าใครที่สุ่มได้เนี่ยผมว่ามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะยังไงก็คุ้มอยู่แล้ว และใครที่อยากจะคุ้มกว่านี้ผมแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดมานานกว่า เจ็ด ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger หรือว่าจะเป็นแพ็กเกจเสริมอื่นๆเนี่ยทางร้านเจน้ำกระทะก็รับเติมหมดเลย และที่สำคัญเลยเนี่ยหลายๆคนยังสงสัยอยู่ว่าทางร้านเจน้ำรับเติมแพ็กเกจพวกนี้ไหมผมก็บอกได้เลยว่ารับเติมเหมือนกัน แต่ว่าส่วนน้อยที่จะรู้จักแพ็กเกจพวกนี้แล้วก็ส่วนน้อยมากๆที่แบบจะเข้ามาดูในร้านค้า แต่ผมแนะนำเลยใครที่อยากได้แพ็กเกจแบบนี้เนี่ยก็ไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย หรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือว่าแอป แอล ดี Cloud เนี่ยอยากจะได้แพ็กเกจรายวัน หรือว่าแพ็กเกจรายปี ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เหมือนกัน ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับที่สำคัญเลยแพ็กเกจทุกแพ็กเกจที่ผมได้มาแนะนำในคลิปนี้เนี่ยทางร้านเจน้ำการค้ารับเติมหมดเลย และที่สำคัญเนี่ยราคามันประหยัดมากๆ อย่างเช่นแพ็คหกร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยถ้าไปเติมที่ร้านเจน้ำเนี่ยก็จะเหลือประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ประมาณนี้เลยคือราคาประหยัดมากๆ เหมือนเราแบบ อ่าซื้อแพ็กเกจสองแพ็คอะเหมือนเราได้แพ็คหนึ่งแถมหนึ่งอะเอาง่ายๆคือเราสามารถได้สองแพ็คนี้ในราคาที่ประหยัดมากๆ ผมว่าถ้าคนที่ไม่ค่อยมีงบเนี่ยผมแนะนำไปจัดที่ร้านเลย คือทางร้านเนี่ยการันตีเลยว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไม่พอเนี่ยยังเปิดมานานกว่าเจ็ดปีแล้ว ผมกล้าการันตีเลยเพราะว่าผมเติมกับร้านเจน้ำเป็นประจำเลย ใครที่อยากได้แพ็กเกจไหนหรือว่าแพ็กเกจอื่นๆเนี่ยก็ไปจัดกันได้เลยผมบอกได้เลยว่าทุกแพ็กเกจในเดือนนี้คุ้มมากๆ และที่สำคัญก็จะมีแพ็กเกจในการเล่นด่านตรงนี้มาด้วย ก็จะเป็นด่านของ State Event ถ้าเล่นครบ สิบ ครั้ง หนึ่งร้อย ครั้ง สองร้อย ครั้ง แล้วก็ ห้าสิบ ครั้งเนี่ยก็จะมีแพ็กเกจเด้งขึ้นมา ใครที่อยากจะได้ราคาประหยัดก็อย่าลืม ก็สามารถแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เหมือนกัน เพราะว่าทางร้านก็รับเติมแพ็กเกจเหล่านี้ด้วยอ่ะใครที่อยากจะได้แพ็กเกจไหนก็อย่าลืมไปตามกันได้ละกันสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ